คันเฮาไปคาขี้มันสิเสีย
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน ใส่ขี้ปลา
สบายดีจ้าพี่น้อง สวัสดี สวัสดีตอนสายๆ นะพี่น้อง ได้ปลามาก็มาใส่ขี้ก่อนพี่น้อง เพราะว่าเอาไปไกลย่านมันเน่านะ มันสิบ่เป็นตากิน แต่ปลาถ้าเอาขี้ออกสิบ่เน่า สิเน่ายาก ใส่ขี้ปลาไปฝากย่าปล่อยพี่น้อง ย่าปล่อย ฟังดีๆ นะ ย่าปล่อย
นี่คือว่าย่าปล่อย
<laughs>
บ่
อ่ะ บ่เข้าใจความหมายย่าปล่อยบ่
บ่
คิดเอาแหละ
ย่าปล่อย
แม่ย่าปล่อย
แต่เคยมาย่าปล่อย
<laughs> ย่าปล่อย เออ ก็บ่มีสิทธิ์ได้เป็นลูกไผ่ จะเป็นแค่ย่าปล่อย
อ๋อ สั่นติ
เออ เป็นแฟนเจ้าบ่ได้ เจ้ามีแล้ว
มีไสบัด
แล้ว
ว่าไป
เนาะ ใส่ขี้ปลาไปฝากย่าปล่อย ได้หลายลิปลาได้กะละมังหนึ่งเนาะ พี่น้องเห็นปลาบ่นี่ กะละมังหนึ่ง กะละมังน้อย กะหลายเติบ แล้วก็เฮ็ดปลาแดกได้กระปุกหนึ่งพู้น ไปไว้ปลาแดกไป
โอ้ โอ้ โอ้
ปลาแดก
ปลาแดกของ
ปิ้งน้ำปลาแดก
สิเอายายพี่น้องผู้ละโต ผู้ละโต พี่น้องหลายเด้
ผู้ละถุงเด้ ของฝากบ่มีหยังหลายหรอกเนาะ มีแต่ของหาจากธรรมชาตินี่แหละจ้ะ
โอ้ย ส่ำนี้ก็ถือว่าได้แล้วนี่
อันนี้แหละคือน้ำใจที่สุด เพราะว่าหามาเมื่อยๆ เออ กว่าสิหามาได้
แม่น ปดเพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็มากินได้ปลา
ครับ เรากะลำเนาะ ปลาขาวบ่ได้กะลำเนาะ
กะลำหยัง
บ่ บางคนเป็นโรคเป็นหยัง
คนเป็นโรค
กินกะลำกินนั่นเด้
กะลำอยู่ ส่วนมากมีแต่กะลำของหวานดอก เป็นเบาหวาน เบาหวาน เป็นกันเท่าไหร่ปีแหละ เป็นนะ เมื่อกี้เป็นตับ
กินยาอยู่บ่
กินตลอด อยู่ได้น้ำยาอันซุมื้อนี้กะ หาเงินแต่เทื่อก็พอได้ซื้อแต่ยาแหละพี่น้องเอ้ย ปลูกหมูแตงกะ พอต่ออายุ ขวดละเท่าไหร่วะ สั่งไว้ไทยพุ้นได๋
ปลามีแต่ไส้พอดีงามพี่น้องเอ้ย พอดีงามปลาขาว กะเห็ดปลาแดกกะงามปลาใส่นี่นะ ปลาแดกปลางามนะ
ใส่ยากแท้เนาะ
กุ้งก็ได้นี่พี่น้องกุ้งก็ได้ส่ำนี้ละ
ลาพะนางคนไทย สิเป็นไปได้บ่คันอ้ายสิขออยู่เคียงกาย
ดีใจบ่ได้เมือบ้าน
หือ
ดีใจบ่ได้เมือบ้าน
โอ้ย ก็นิดนึง
เจ้าก็สิคิดฮอดข้อยอยู่บ่
หือ ก็คิดฮอดหั้นแหละ สร้างเว้า
แต่ว่าเมื่อแล้วสิเงียบเลยไปจัก
คันเมือน่ะ อ้าว เมือพุ่นน่ะบ่มีคนซื้อบัตรเติมเงินให้ อยู่พี้เจ้ซื้อให้พี่น้อง
จักสิดีส่ำใดพี่น้องเนาะ
แม่น
จักใส่ดีส่ำใดนะคะ บัตรเติมเงินก็ซื้อให้นะคะผ้ากะซักให้นะคะ ดูแลให้กับผัวพุ่นแต่บ่แม่นผัวแล้วค่ะเขาบ่เอา
เบิดดีซะนี่พี่น้องเอ้ยเสื้อเพิ่นจะซักให้
ซ่องกับปั่นให้
ซ่อมกับปั้นให้
จนมีเงินใช้
จนมี
มีทุกอย่างใส่ดีส่ำใด
เงิน ยังบ่มีทุกอย่าง
มันก็เริ่มเป็นไป เฮ็ดมาตั้งแต่ปีได้ฝากก็บ่ผ่านซะ
แม่นมาพี่ได้ผ่านพี่น้อง กะ
เอาเรียกคันว่าจาก
บ่คิดบ่ผ่านว่าสิมาฮอดพี่เองนะบ่ได้คิดเลยนะ
เอาว่าดีแต่เปรียบเทียบจากใจจริงนั่น คนคนหนึ่งที่คนเขามีช่องเขามีช่องครับ น้อยนักแล้วเขาสิรับให้คนมันฝากซ่องแลดันให้ปานนี้นะทั้งดันทั้งแช่ทั้งมาปีนะหายากเด้อค่ะสิบอกให้ ขนาดซ่องไอ้เขาใหญ่คนติดตามเสียเป็นล้าน ไปหาเขาเขาเจ้ายังบ่ถ่ายนะบางทีเขาบ่ได้ถ่ายเขานะคะเขาขายเขาและถ่ายเขา เขาถ่ายเขาก็คือเก่าแล้ว เขาบ่ได้เป็นคนถ่ายเขามันก็บ่ดัง เขาบ่ฮู้คือเก่าหั่นแหละ
ไปตาม FC เฮาไปอันไปหาเขาอีกเนาะ <laughs> เราไปถ่ายให้เขา
แม่น ของใหญ่บ่ได้เฮ็ดนะครับ
แม่น
พี่น้องเอ้ยปลากะละมังหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็ใส่กระโดนเติบอยู่ เพราะว่า
จักแม่นจักโมงแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้มาเฮือนฮอดเฮือนฮอดซานบัดนี้
การทำบดใส่เขายามันเสียนะพี่น้องปลาคันทำมันเดินทางไกลอันขี่มันเน่าใส่มันเนี่ย พอมันเน่ามันเน่าจากขี่ก่อนอยู่แล้ว
ขี้มินเด้
ขี่อะไร
นะ
มันก็แซง
อ้าวขี้หยังวะอัน ขี้เพี้ยก็ กินอยู่แต่เหม็นอยู่ เหม็นหักกินขี้เพี้ย
เพียงว่า
แม่น โอ้ย ใส่ขี้ปูขี้ปลาพี่น้องเอ้ย
มันแล้วง่ายดอก
มาดินขี้มานี่
ข้างในมันสิเน่าไว้มันเริ่มเปื่อยทั้งท้องมันก่อนมันเน่าสิเปื่อยมันท้องก่อน
ก่อนมาบ้านก็ดินขี้จักหน่อย
ปิดกัน
คือนี่พ่อก็โทรมาถามอยู่มาแล้วบ่ล่ะวะ <laughs> หาแล้วพ่อนี่
ว่าสิมาแต่ข้อให้เนาะจังซี่แหละบ้านหน้านะเพื่อจะได้กินข้าวเนาะว่าครับตื่นเช้ามาก็ไปหาอยู่หากินไปหาเวียกแต่เช้าเพื่อจะได้กินข้าวก็9 โมง 10โมงเพื่อได้ก็แก๊กเพื่อแล้วเห็นบ่จังซี่แหละเพื่อแล้วเพื่อจะได้มาบ้านเพื่อเตรียมนั่นเตรียมนี่ก็สวยจันเที่ยงอยู่
ยังบ่ มื้อเช้านี่ก็ มื้อเช้านี่ก็พี่น้องตื่นแต่5 โมง ตื่นมาแบบ
ขนาดตื่นแต่ตี 5ได้มั้ง
ยังเด้อเด้แบบว่ายังบ่ซึ้งขี้ตานอนแบบเสดิงเสดงไปลุกไป <laughs>
อันนี้คือปลาที่ใส่ขี้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ปลาร้าจ้า
นี่แหละพี่น้องปลากระมังหนึ่งพอดี
ผู้ใดก็กระมังน้อยนึง <laughs> ได้ซ้ำน้อยหนึ่ง
แม่ หัวกระเห็ดปลาแดกได้กระปุกหนึ่งพอดี
แม่ได้หลายเลย ไม่น้อยพี่น้องนี่แหละปลาหามันนี่ แต่ปลานางนี่สิแม่นปลาอะไรตะกี้เนาะ
แม่น ไปปิ้งแล้วนี่ ปลานาง
ปลานางปลาที่ได้ตะกี้เนี่ย
ไปคุณแม่ปิ้งนะคะแซ่บเป็นยังไงปลานาง
เนื้ออ่อน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยของฝากมีอย่างไรมีแตะปูมีแตะปลาแหละของฝากบ้านนอกบ้านนาก็แบบนี้แหละพี่น้องของที่หาด้วยแรงและก็หาด้วยใจพี่น้อง
โม
ฝากก็ฝากด้วยใจค่ะ
แม่น
แม่นบอก ปลาแดกก็มีปลาแดกเป็นปลาแดกใหม่เด้อ
แม่น
จะเฝ้ากินให้มันเป็นกิน
ปลาแดกใหม่ได้แม่เอ้ย <laughs> จะเบิ่ง จื้อใส่กันได้
ลูกไผ่ปล่อยจะฝากไปให้นะ โหแม่นหน่อยนี้
ได้หลายเติบพี่น้องมื้อนี้ กับแวงใส่อันไว้ใส่เบ็ดนำ
ที่จริงนะมันหลายกว่านี้นะเพราะว่าเอาไปใส่เบ็ดแล้วก็เอาให้สองเฮือนเฮือนไอ้พี่นางแล้วก็เฮือน หน้า ให้สองเฮือนแล้วก็เลยเรือจำนี่ที่จริงอะมันหลายกว่านี้ปลานะ
แม่นสองเฮือน
แล้วก็จะไป
ปลาเนาะแม่น้อยพี่น้องเพราะว่าแบ่งให้สองเฮือนเด้
นี่ จะไปฝากยาปล่อยข่อย นี่ค่ะ เทื่อนี้กับฝากสักนี่เทื่อหนาอาจสิหลายกว่านี้ค่ะแต่ไม่รู้ว่าสิมีเทื่อหนาหรือเปล่านะคะ
มีมาเอานี่แหละ
แต่ว่าเมื่อฮอดเทื่อแล้วก็ลืมแล้วบ่จัก
ว้าสิไปลืมง่ายคักแน่เนาะ
จักแล้วคนเฮาบ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้เพิ่นสร้างฝันให้เฮาปานนี้
ขนาดอยู่น้ำกันยังลืมกันนะภาษาอยู่ไกลกัน มีสิทธิ์แค่คิดถึง ประเทศป่า นี่แหละจ้ะพี่น้อง ของเมือก็ได้ป่ะ มาเฮ็ดอยู่กินบัดนี้
หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต่อพี่น้องมื้อนี้ กำลังเก็บเครื่องเก็บของเมือ
อุตส่าห์หอบผ้าหนีพ่อแม่มา โอ้ย สิบ่คิดฮอดบ่อนนอนบ่อนนี้อยู่บ่
คิดฮอดก็อดเอา
จักแหละ เจ้าก็ดีใจสิได้เมือก็บ่จัก
ดีใจหยัง ซื่อๆ อยู่น่ะ สิมาหาพ่อหาแม่พี่น้อง นี่พี่น้อง เสื้อที่ระลึกพี่น้องนี่ อันนี้แหละสิไปถ่ายคลิปพี่น้อง เสื้อเจ้เพิ่นให้ ถ่ายคลิป ถ้าใส่คลิปนี่ ใส่เสื้อตัวนี้ยามใดก็จะว่าปังจังเนาะ ถ่ายแต่ละเทื่อ นี่ เสื้อเจ้เอาให้พี่น้อง เสื้อหยังวะ เอิ้นหยังวะ
เสื้อคาม
เสื้อคาม คิดฮอดบ่เมื่อนี่
อ้าว คนเขาอยู่นำกันกันบ่คิดฮอด ใส่คิดจังได๋คะ
จะมาไห้ยังมื้อแลง
ไห้กันสิเป็นหยัง ไห้อยู่ผู้เดียว
จะมาไห้จังมื้อแลง
ไห้อยู่ผู้เดียว
โอ้ย คนอยู่นำเด้ ว่าหลานก็บ่ว่า เหมือนหลานเนี่ยว่าไห้ไปจัก นอนอยู่ผู้เดียว น้องแบบอยู่นอกมานี่ ซ้ำสีไห้ ว่าแต่ไห้เนาะ จักว่า <laughs> เมือปุ๊บเลย ไปหาผู้ชายมาใหม่ปั๊บ ไปจัก
เอามาเฮ็ดหยัง ฮักเจ้าผู้เดียวหั้นแหล้ว
แม่นบ่ดอกลวงข่อยเด้เจ้านะ
มาเฮ็ดให้ฮักแล้วก็จากไป อุตส่าห์หอบผ้าหนีพ่อแม่มากับ คุณคือคนสุดท้ายแล้วนะคะ ขอบอก
เห็นบ่
แต่จะไม่ปั้นใครอีกนะคะ
ปั้นข่อยคนเดียวก็พอบัดนี้ ปั้นให้จนฮอด 100 ล้านซับสไครบ์
เว้าคือ บัดให้เป็นแฟนหมู่บ่ยอมเป็น มีคนในใจอยู่นะจ๊ะ คนเฮามันต้องมีคนในใจแหละ ถึงบ่ยอมเนาะพี่น้องเนาะ เอาเว้าไป เว้าเล่นเว้าหัวเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นไงจิมมี่ จิมมี่คนหล่อ ปั๊บปั๊บไป มาไปต่อกัน ไปไป
เนื้อปลาแล้ว เนื้อปลา หัวหาม
เอามาใส่กุ้ง
เนื้อปลาแล้ว
ใส่มันหอย
มันมีกระตา มันที่แรกเลย มีกระตาพี่น้องเอ้ย เอาถุงก่อน
ค่ะ ปล่อยใส่เขาไปเลยค่ะ ตัดใส่กันก็ได้
ปะก่อนนะ
ค่ารถ
นะ
ค่ารถ
ฮัลโหล คุณได้หลาย
ค่ารถนะคะ โอเคค่ะขับรถดีๆ
ลาก่อนนะ
ขับรถดีๆเด้อ
ปะแล้วบัดนี้
ห้ามขับไวห้ามให้ใครแซง
โอเค
ห้ามขับไวก็อย่าใครแซง
สีค่อยครับ ค่อยไปค่อยมา
ไปแล้วก็ตั้งใจถ่ายคลิปลง
สิค่อยไปค่อยมา
ตั้งใจเฮ็ดคลิปเฮ็ดด้วยใจเป็นเฮ็ดเล่นๆซื่อๆ ถ้าเว้าคำจาก็ไต่ตองอยู่จังเว้ามันก็จะเว้าหยังก็เว้า
ตั้งใจเฮ็ด โดย
สิ่งใดสมควรหยังบ่สมควรก็คิดเอาใหญ่แล้ว
เจ้าเจ้า
มีหยังสิพ้ออีกหลาย
โดย อุปสรรคอีกหลายอย่าง <laughs> ค่อยสู่ค่อยไป
สิ่งอยู่ที่ตัวเฮานั่นแหละ อย่างมันดีก็กินเฮาแหละอย่างมันบ่ดีก็กินเฮา สิ่งใดสมควรก็บ่สมควร
โดย ฟังความเพิ่นพี่น้องสิมาป่าเพิ่น
สิ่งใดสิสมควรสิ่งใดบ่สมควร
เมื่อวันนี้บัดนี้
ขับรถดีๆห้ามให้ผู้ใดแซง
ค่อยสิค่อยไปค่อยมาบ่ให้เขาแซง เข้าบ่ได้เอาเข้าดู เอาเข้าได้ เข้าบ่เป็นจ้ะ
อยากมาเสือมาซื้อให้
นี่ก็เสื้อเจ้เพิ่นซื้อให้พี่น้อง
ว่า มันน้อยกว่า
เราจะเข้าเบิ่งสิเข้าเบิ่ง
เอาบ่คือ ต้องตัดเขาอีกแต่นี่นะ
บ่ตัดกับเขาได้นะ ใส่อันนี้ก็บ่เข้าเข้าบ่ได้
เจ็บ
นี่
พอเลยครับ โอเค
วางไว้
บ๊ายบาย
อ้า
รถดีนะสัตว์ เราตรงนี้กระตา
สุดนี้กระตายพี่น้องเอ้ยใช่ข้างนอกโอ้ เอาหมวกกันน็อกมาดู ซื้อหมวกกันน็อกเลยพี่น้อง <laughs> มัวแต่ไปหั้นไปนี่ เอ้ย
ก็ลงหลัง
ไม่ลง
น่าจะมีเกาะให้หนัก หนักใส่กัน อ๋อ พี่น้องเอ้ย พี่น้องค่ะ กะซั้นก็สิได้ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง เก็บห้องก่อน แล้วก็สิออกไปเบิ่งสวนมัน เพราะว่ามื้ออื่นอาจจะได้ปลูกมันด้วย ต้องไปเอาลำมันก่อนพี่น้อง ลำมันอยู่เมืองหินบูนผู้ใด จั่งใดก็พี่น้องเอ้ย ฝากติดตามแล้วก็ฝากไปเบิ่งไปแยงบ่าวสีเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง คันเพิ่นเว้าหยังผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าเพิ่นยังเด็ก เพิ่นยังน้อย เพราะว่าอายุหาก็ 18 บางทีก็คำเว้าคำจาก็ยังสิบ่เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ความคิดทักษะก็ยังสิบ่ไวคือผู้ใหญ่เนาะ อาจสิแบบว่าคำเว้าอาจสิมีแบบว่าเว้าบ่ทันคิด ก็อาจสิมีคนบ่มักแหน่ จั่งใดก็ แต่ที่จริงแล้วเพิ่นก็เป็นคนแบบซื่อๆ แต่ว่าคือว่ายังเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากไปติดตามเพิ่นแหน่เด้อจ้า เพิ่นก็กลับแล้วพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจเพิ่นแหน่ ลูกชายเดี่ยว อยู่กับพ่อกับแม่ ครอบครัวเพิ่นก็อยู่กันสามคนนะพี่น้อง เป็นตารู้โตนเด้ มาสี่พ่อแม่ อยู่กันสองพ่อแม่ บ่จักงัว บ่จักควาย บ่จักเวียก บ่จักงาน หลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไปติดตาม ไปเบิ่งไปแยงเพิ่นแหน่พี่น้อง เด็กน้อย 18 รู้จักดิ้นรนหาทำมาหากินก็ถือว่าโอเคแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ บางคนยังคาแต่เล่นขอเงินแม่อยู่ นี่รู้จักทำมาหาเงินเองก็ดี แต่ก็ฝากไปเบิ่งไปแยงเพิ่นเด้อจ้าพี่น้องจ้า ส่วนที่ผ่านมายังผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ สบายดีจ้า